สวัสดีค่ะ พบกับ Ngamcheewa Channel แล้ววันนี้เมนูอาจจะแปลกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือ Dirty Coffee ค่ะ เราจะทำ Dirty นมชมพูด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นของเมนูนี้คือไปชิมร้านหนึ่งค่ะในอุบลราชธานีแล้วอร่อยมาก ร้านนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับเมนู Dirty ก็คือ Godfather ค่ะ แต่เราไม่มีเครื่องชงตัวใหญ่ไงเรามีแต่ Moka pot เราก็เลยเอามาปรับสูตรให้มันเหมาะกับ Moka pot ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกเราก็จะต้องมีนมสดนะคะ เป็นส่วนประกอบนมด้านล่างค่ะ ถ้าเกิดขายจริงให้ซื้อแบบแกลลอน สอง ลิตร เก้าสิบสอง บาทไปเลยค่ะ Whipping cream แบบน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้นมของเราอะแยกชั้นกับกาแฟได้ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบมันเนี่ยสามารถใช้นมสดเพียวๆอย่างเดียวได้นะคะ อย่างที่สามคาราเมลค่ะ คลาสสิกคาราเมลของ Long Beach นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าค่ะ แพ็กเกจใหม่จะเป็นขวดสีดำ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวลี่ชอบใช้ค่ะ ช่วยรสนมมีความหวานขึ้นนิดนึงค่ะ ที่สี่น้ำร้อนค่ะ เอาไว้สำหรับสกัดน้ำกาแฟของเราส่วนเมล็ดกาแฟอันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนได้หมด แต่ส่วนตัวลี่จะชอบแบบคั่วเข้มนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ติดเปรี้ยวค่ะ อันนี้สั่งมาจากพี่บอยนะคะ ครึ่งกิโล สามร้อย บาท แล้วลี่ก็จะมาผสมกับอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของพี่ฝนค่ะ ร้าน Coffee ยันหว่างนะคะ ครึ่งกิโลอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ คือตัวนี้จะให้คาเฟอีนที่สูงกว่า แต่ว่าถ้าใส่เยอะมันจะเปรี้ยวเกินไปนิดนึง แต่ตัวแรกอะค่ะ จะมีรสชาติคล้ายถั่วนะคะ รสชาติกลมกล่อมนุ่มกว่า แต่ว่าคาเฟอีนมันจะน้อยกว่านิดนึงค่ะ ซึ่งอันนี้เราสามารถ blend กันได้ตามความชอบของเราเลย Dirty แปลว่าเลอะเทอะหรือเปรอะเปื้อนนะคะ หมายถึงคราบของกาแฟค่ะ ที่เปรอะเปื้อนอยู่ตามขอบกาแฟไหลลงมาเป็นทางๆ ซึ่งผู้คิดค้นเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นกรุงโตเกียวนะคะ แต่กาแฟเมนูนี้ไปโด่งดังในนครนิวยอร์กค่ะ วันที่เขาเอาไปเปิดตัวในนิวยอร์กเมนูนี้เลยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายสำหรับการทดลองชิมเมนูนี้ลี่ว่านะคะ ใช้กาแฟคั่วเข้มเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ ถ้าคั่วกลางก็จะเหมาะสำหรับคนที่ติดเปรี้ยวค่ะ รูปกาแฟที่เห็นอยู่ตอนนี้คือสั่งมาจากร้านเดียวกันนะคะ Nap Coffee ค่ะ ทั้งคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มเลยเพื่อเอามาเปรียบเทียบรสชาติ ขั้นตอนแรกเราจะต้องเตรียมนมสดก่อนนะคะ เทนมสดเมจิลงไป เก้าสิบ มิลลิลิตร มาเป็นวิปครีมค่ะ เราจะเทวิปครีมที่ สามสิบ มิลลิลิตร ลงไปผสมกับนมสดเลยนะคะ ซึ่งอัตราส่วนสามารถปรับได้ค่ะ บางคนก็ใช้ แปดสิบ สี่สิบ หรือบางคนก็ใช้นมสด หนึ่งร้อย แล้วก็วิปครีม ยี่สิบ ก็มีค่ะ แล้วแต่ความชอบแล้วลี่ก็จะใส่ไซรัปคาราเมลลงไปนะคะ สิบ มิลลิลิตร บางคนก็ใช้เป็นไซรัปวานิลาค่ะ หรือบางท่านเนี่ยที่ชอบนมจืดๆอ่ะไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ต้องคนส่วนผสมทั้งหมดทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีนะคะ พอคนได้ที่แล้วทีนี้เราก็เอาไปแช่ freeze ค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่ความเย็นตู้แต่ละคนด้วยนะคะ ถัดมาเราจะทำนมชมพู Dirty ค่ะ เตรียมนมสดเมจิ เก้าสิบ มิลลิลิตร ไว้เหมือนเดิมเลยวิปครีมใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร เท่าเดิม เคยลองใส่เยอะกว่านี้แล้วนะคะ คือแบบอยากได้มันๆ ปรากฏว่ามันเลี่ยนค่ะ น้ำแดง Hale's Blue Boy ใส่ลงไปที่ สิบ มิลลิลิตร นะคะ จะได้กลิ่นน้ำแดงหอมๆอ่อนๆค่ะ แต่จะไม่กลบกาแฟ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้กลิ่นน้ำแดงแบบชัดๆเนี่ยให้ใส่ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะอ๋อแต่ข้อควรระวังก็คือถ้าเราใส่น้ำแดงเยอะเกินไปมันอาจจะไปตีกับกลิ่นกาแฟได้นะคะ เพราะว่ากลิ่น Hale's Blue Boy เนี่ยค่อนข้างแรงเลย แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ไม่ต้องแช่ให้นมแข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งขนาดนั้นนะคะ แช่ให้แค่แบบว่านมเริ่มจับตัวกันหนืดๆการชั่งน้ำหนักเมล็ดกาแฟ สอง อย่างรวมกันให้ได้ สิบแปด กรัมนะคะ อันนี้ลี่จะใส่เยอะหน่อยค่ะ เพราะว่ารสชาติกลมกล่อมนุ่มคอมากเลยนะคะ ใส่ลงไปที่ สิบ กรัม ซึ่งแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่คอแข็งกว่านี้ สามารถใส่กาแฟได้ถึง ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง กรัมเลยนะส่วนอีกตัวหนึ่งลี่ก็จะใส่ลงไปที่ แปด กรัมค่ะ ตัวนี้เนี่ยรสชาติจะแรงกว่าตัวแรกนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปมันก็อาจจะเปรี้ยวค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้จะต้องเอาสองอย่างมาผสมกัน เมนู Dirty กาแฟเป็นส่วนประกอบหลักสำคัญมากในการกำหนดรสชาตินะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลครีมเทียมหรือว่านมข้นหวานมาช่วยตัดรสกาแฟเลย มันเป็นกาแฟกับนมแบบเหมือนเกือบจะเพียวๆเลยอะค่ะเมื่อได้ตามที่ชั่งแล้วเราก็เอากาแฟไปบดให้เล็กกว่าเม็ดน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีเครื่องบดเนี่ยก็ใช้ได้เลย ไม่มีก็ใช้โถปั่นแบบนี้ละค่ะประหยัด นับในใจประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ วิค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เล็กกว่าเม็ดน้ำตาลทรายนิดนึง คือถ้าเราบดละเอียดเกินไปน้ำกาแฟมันก็จะดันไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดเราบดหยาบไปทีนี้กาแฟมันก็จะจืดค่ะ ไม่ได้รสชาติเข้มข้นเทกาแฟใส่บาสเกตหรือว่ากรวยกาแฟนะคะ ใช้ช้อนปาดหรือเกลี่ยก็พอค่ะ ให้ผิวเนียนเรียบเสมอกัน ไม่ต้องออกแรงกดนะคะ เดี๋ยวน้ำกาแฟจะดันไม่ขึ้นค่ะอ่าพอได้ผิวเรียบแบบนี้เราก็วางแผ่นฟิลเตอร์ลงไปด้านบนเลยค่ะ ช่วยกรองกากกาแฟอีกชั้นหนึ่ง มาเทน้ำร้อนนะคะที่ปริมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราต้องการให้สกัดน้ำกาแฟได้ที่ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เคยใส่น้ำน้อยกว่านี้นะคะ เพราะเราอยากได้กาแฟที่สกัดแค่ สามสิบ มิลลิลิตร แต่ปรากฏว่าน้ำมันดันขึ้นมาแบบไม่เป็นสายค่ะ คือน้ำมันน้อยเกินไปเนาะ มันกระเซ็นกระเซ็นน่ะดูแบบว่าไม่น่ารับประทานนะคะ ลิวก็เลยเพิ่มน้ำอีกนิดนึงให้ได้น้ำกาแฟ สี่สิบ มิลลิลิตร กำลังดีค่ะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับ Moka pot แต่ละรุ่นด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะสกัดน้ำกาแฟได้ไม่เท่ากัน ใช้ผ้าชุบน้ำช่วยจับฐานล่างค่ะ แล้วก็หมุนส่วนที่เป็นหม้อด้านบนให้เข้าเกลียวแน่นสนิทพอดี ถ้าหมุนแน่นเกินไปเนี่ยตอนที่แกะล้างก็จะยาก แต่ถ้าหลวมเกินไปเนี่ยน้ำร้อนจะดันออกด้านข้างแทนที่จะพุ่งขึ้นด้านบน เตาไฟฟ้าให้เปิดไปที่เบอร์ห้าแรงสุดเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติเราขายจริงนี่นะคะ แนะนำว่าให้เปิดเตาก่อนเป็นอย่างแรกเลยค่ะ แล้วค่อยมาทำกาแฟ สกัดน้ำกาแฟให้ได้ปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ น้ำกาแฟก็จะพุ่งค่ะ แต่ก็จะไม่ได้เป็นสายเท่าแบบกาแฟเมนูเย็นนะคะ เพราะว่าปริมาณน้ำค่อนข้างน้อย เทกาแฟใส่ภาชนะพักเอาไว้ก่อนนะคะ ลิจะชอบถ่ายเทความร้อนออกมาใส่แก้วก่อนค่ะ เพราะรู้สึกว่าเวลาเทจากหม้อตรงๆอะค่ะ มันจะร้อนมากเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะสำหรับอีกแก้วหนึ่ง Dirty นมชมพูก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ กาแฟ สิบแปด กรัม น้ำร้อน หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร สกัดให้ได้น้ำกาแฟ สี่สิบ มิลลิลิตร หลังจากที่นมสดเย็นฉ่ำได้ที่แล้วเราก็มาเทกาแฟด้านบน อันนี้ลี่จะเทแบบไม่ใช้ช้อนให้ดูนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะไม่สามารถแยกชั้นได้นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีแรงหยดเหมือนเครื่องเอสเปรสโซ่ตัวใหญ่ค่ะ มันเทลงไปทีเดียวพรวดเลยสำหรับอันนี้เราจะมาทำดีๆนะคะทำแบบสำหรับชงขายได้ค่ะ คือเทผ่านช้อนนะคะ ให้มันมีแรงต้านของน้ำกาแฟก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยหยดลงไปในแก้วนะคะ วิธีนี้จะดูสวยกว่าเยอะเลยค่ะ พอไปสักพักหนึ่งกาแฟละลายมันก็จะได้แบบนี้ค่ะ ดูหน้าตาแปลกๆเนาะแต่ว่าทานแล้วอร่อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทแบบดีๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือนมสดแช่ฟรีซค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำกาแฟ สี่สิบ มิลลิลิตร ลงไปนะคะ ค่อยๆเทค่ะ อันนี้ก็จะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เห็นไหมคะ เป็นริ้วๆลงมาเป็นสายเลย น่ารับประทาน ซึ่งเมนูนี้ถ้าเวลาลูกค้ามาสั่งอ่ะ ทุกร้านอ่ะจะบอกเหมือนกันหมดเลยนะคะ ว่าต้องรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องรอให้นมสดเนี่ยเซตตัวก่อนในตู้ฟรีซค่ะสำหรับรสชาติดื่มไปคำแรกนี่นะคะ ได้กาแฟประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รสชาตินมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คำที่สองเนี่ยกาแฟประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคำที่สามเนี่ยเรียกว่าอร่อยที่สุดเลยนะในเมนู Dirty ก็คือมันจะประมาณกาแฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นมสด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งที่เราดื่มเข้าไปในแก้วหนึ่งเนี่ยจะได้รสชาติไม่เหมือนกันเลยสักคำหนึ่งนะคะ เนี่ยแหละค่ะเป็นเสน่ห์ของ Dirty ที่ทำให้ช่วงหลังเมนูนี้ขายดีแล้วก็ฮอตฮิตมากๆ ลูกค้าจะต้องเป็นสาย slow life นิดนึงนะคะ รีบๆไม่ได้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย